การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่โลกต้องจารึกไว้ นับตั้งแต่โลกได้ถือกำเนิดขึ้นมาจนกระทั่งมีวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตขึ้นมามากมาย ตลอดช่วงเวลาราว สี่พันห้าร้อย ล้านปีที่ผ่านมา มีทั้งการเกิดของสิ่งมีชีวิตสปีชีส์ใหม่ๆ และการสูญพันธุ์ไปของสิ่งมีชีวิต การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่ยอมรับกันมากที่สุดมีทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกัน ซึ่งใช้หลักฐานซากดึกดำบรรพ์ที่พบในช่วงเวลาต่างๆ ในการยืนยันการสูญพันธุ์แต่ละครั้ง ครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นในช่วงยุคแคมเบรียนหรือยุคออร์โดวิเชียน สี่ร้อยแปดสิบแปด ล้านปีก่อน ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตในทะเล สาเหตุการสูญพันธุ์อาจเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ เกิดยุคน้ำแข็งฉับพลัน ทำให้ปริมาณน้ำและออกซิเจนในน้ำน้อยลง จึงส่งผลอย่างมากต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำครั้งที่สองเกิดขึ้นในช่วงปลายยุคออร์โดวิเชียนถึงยุคซิลูเรียน สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านปีก่อน ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตที่มีความหลากหลายทั้งพืช สัตว์ในทะเล สาเหตุการสูญพันธุ์อาจเนื่องมาจากการเกิดยุคน้ำแข็ง ทำให้อากาศเปลี่ยนแปลง ปริมาณน้ำทะเลลดลงส่งผลอย่างมากต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำ นักวิทยาศาสตร์จัดว่าการสูญพันธุ์ในช่วงนี้ทำให้สูญเสียสิ่งมีชีวิตในน้ำครั้งใหญ่เป็นอันดับสองครั้งที่สามเกิดขึ้นในปลายยุคดีโวเนียน สามร้อยหกสิบสี่ ล้านปีก่อน เป็นการสูญพันธุ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน แต่เกิดอย่างต่อเนื่องราว ยี่สิบ ล้านปี ส่งผลต่อการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตในน้ำ สาเหตุการสูญพันธุ์อาจเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่หนาวเย็นต่อเนื่องมาจากยุคออร์โดวิเชียน แต่บางแนวคิดยังคงถกเถียงกันว่าอาจเป็นเพราะการพุ่งชนของอุกกาบาตมายังโลก ครั้งที่สี่ เกิดขึ้นในช่วงปลายยุคเพอร์เมียนหรือยุคไทรเอซิส สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านปีก่อน เป็นการสูญพันธุ์ครั้งรุนแรงที่สุด ส่งผลต่อการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตในน้ำถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และสิ่งมีชีวิตบนบก เช่นพืช แมลง สัตว์มีกระดูกสันหลังต่างๆถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้รูปแบบของสิ่งมีชีวิตบนโลกเปลี่ยนแปลงไปจนเกิดสัตว์พวกไดโนเสาร์ขึ้นมามากมายบนโลกยุคต่อมา สาเหตุการสูญพันธุ์ยังคงเป็นที่ถกเถียง และเสนอสมมุติฐานหลายแนวทาง เช่น การสูญพันธุ์อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงของแผ่นเปลือกโลก วัตถุนอกโลกพุ่งชนโลก ผลกระทบจากซุปเปอร์โนวาหรือการระเบิดครั้งใหญ่ของภูเขาไฟ แต่ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นท้ายที่สุดแล้วมันนำพามาซึ่งการสูญเสียและการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วน ครั้งที่ห้าเกิดขึ้นในช่วงยุคครีเทเซียสถึงยุคเทอร์เทียรี หกสิบห้าจุดห้า ล้านปีก่อน เป็นการสูญพันธุ์ครั้งที่รุนแรงเป็นอันดับสองรองจากช่วงปลายยุคเพอร์เมียน ส่งผลต่อการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตในทะเลจำนวนมาก และสิ่งมีชีวิตบนบกถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งไดโนเสาร์ ซึ่งเป็นสัตว์กลุ่มเด่นในขณะนั้น ส่งผลให้ยุคต่อมาเกิดการวิวัฒนาการของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเข้ามาแทน สาเหตุการสูญพันธุ์มีผู้เสนอสมมุติฐานหลายแนวเช่น การเกิดภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ จึงทำให้เป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ หรือการมีวัตถุนอกโลกพุ่งชนโลก ซึ่งในประเด็นหลังดูจะมีหลักฐานสนับสนุนที่น่าเชื่อถือ เพราะในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มีการพบแร่อิริเนียมในชั้นหินยุคครีเทเซียส ซึ่งแร่ชนิดนี้ปกติไม่พบในโลก แต่จะพบมากในลูกอุกกาบาตหรือดาวเคราะห์น้อย และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีการค้นพบหลุมอุกกาบาตขนาดยักษ์ใต้เมืองชิลูลุป บริเวณอ่าวเม็กซิโก มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ทำให้สันนิษฐานได้ว่าในราว หกสิบห้า ล้านปีก่อน มีดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลก ทำให้เกิดคลื่นยักษ์ และการฟุ้งกระจายของฝุ่นผงจากพื้นผิวโลกเป็นวงกว้าง ฝุ่นเหล่านั้นขึ้นไปจับกันเป็นชั้นหนาในชั้นบรรยากาศชั้นสูงอยู่นาน ส่งผลให้อุณหภูมิของผิวโลกชั้นต่ำลดลง และไม่มีแสงแดดส่องมายังผิวโลกด้านล่างเป็นเวลานาน เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศครั้งใหญ่จนทำให้ไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตส่วนหนึ่งในยุคนั้นสูญพันธุ์ไปในที่สุด นับตั้งแต่วันที่โลกเกิดมาจนถึงปัจจุบันนี้ มีการสูญเสียเกิดใหม่และการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นสลับหมุนเวียนกันไป เผ่าพันธุ์มนุษย์ก็อาจจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่เกิดใหม่เมื่อราวๆไม่กี่แสนปีที่ผ่านมา และอาจจะกำลังสูญพันธุ์ในอนาคตข้างหน้าอีกไม่กี่พันปีก็เป็นได้ ซึ่งไม่มีใครคาดการณ์หรือคาดเดาอนาคตได้ล่วงหน้าเลย สิ่งที่มนุษย์จะทำได้ณปัจจุบันนี้ คือการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อสร้างยานอวกาศและนำพาเผ่าพันธุ์มนุษยชาติล่องลอยไปหาบ้านหลังใหม่ เพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ของเราไว้ไม่ให้เราสูญพันธุ์เหมือนกับสปีชีส์อื่นๆ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ดาวลูกเป็ดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ